หลังคลอดแล้วคุณแม่ต้องอยู่โรงพยาบาลอีกนานเท่าไหร่นะ องค์การอนามัยโลกหรือ WHO แนะนำว่าคุณแม่ที่คลอดลูกด้วยวิธีธรรมชาติ ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพที่ต้องกังวลควรอยู่ในโรงพยาบาลอย่างน้อย 24 ชั่วโมง หลังคลอด แต่คนที่ผ่าคลอดก็ต้องพักฟื้นนานอีกต่ออีกหน่อย อยู่ที่ประมาณ 4 วัน เหตุผลที่ต่างประเทศให้อยู่โรงพยาบาลไม่กี่วัน อาจจะเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง และการครอบคลุมของประกันตามนโยบายของแต่ละที่ด้วยค่ะ อยู่ให้แน่ใจว่าปลอดภัยทั้งคุณแม่และคุณลูก เหตุผลที่คุณแม่หลังคลอดควรอยู่ในโรงพยาบาลตามที่กำหนดไว้ เพราะมั่นใจได้ว่ามีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดจากแพทย์พยาบาลและมีเครื่องมือที่พร้อม ก็เพื่อดูว่าคุณแม่และคุณลูกปลอดภัย คุณแม่แข็งแรงไม่มีภาวะแทรกซ้อน หลังคลอดมีเลือดออกมากเกินไป ความดันสูงปรี๊ด มีความเสี่ยงกับครรภ์เป็นพิษหรือเปล่า สำหรับคุณแม่ที่ผ่าคลอด สามารถถอดสายปัสสาวะ ลุกเดินไปเข้าห้องน้ำเอง กินอาหาร ดื่มน้ำได้ปกติ ไม่มีอาเจียน แผลผ่าตัดไม่อักเสบ ไม่ติดเชื้อ ลูกแข็งแรงไม่มีสัญญาณน่าเป็นห่วง ดูว่าอุจจาระของลูกครั้งแรกหรือที่เรียกว่าขี้เทา ออกมาเป็นยังไง ซึ่งบางครั้งลูกอาจจะกลับมาถ่ายที่บ้านในวันที่ 5 ก็ได้ ดูว่าเด็กดูดนมดี ปริมาณปัสสาวะออกมาตามเกณฑ์ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ ทดสอบการได้ยินไม่ติดเชื้ออะไร แต่ถ้าลูกของคุณแม่ยังน้ำหนักน้อยเกินไป ลูกก็อาจจะต้องอยู่ต่อให้น้ำหนักถึงเกณฑ์ ดูแข็งแรงดีก่อน ถึงจะกลับบ้านได้ พัฒนาการเป็นไปด้วยดี พี่ๆพยาบาลจะดูทักษะต่างๆ เช่น การดูด การกลืน และการหายใจ มีปัญหาเรื่องพังผืดใต้ลิ้น ทำให้ดูดนมไม่สะดวกหรือเปล่า ฝึกหัดคุณแม่มือใหม่ ข้อนี้สำคัญมาก เพราะคุณแม่ที่ไม่ได้มีพี่เลี้ยงช่วย หรือมีคนให้คำแนะนำช่วงหลังคลอดนี้ ต้องจำทุกอย่างเพื่อความมั่นใจ ตั้งแต่การฝึกอาบน้ำ ฝึกดูดนม จากเต้าคุณแม่ คุณหมอและพยาบาลจะเข้ามาเป็นโค้ชอย่างใกล้ชิด มีปัญหาตรงไหนสามารถถามได้เลย กลับไปที่บ้านแล้วคุณแม่ก็ดูแลได้แบบมั่นใจเลยค่ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ